ร้อยเอ็ด เพชรงามแห่งแดนอีสาน ดังเทพประทานสวยปานประหนึ่งเมืองฟ้า ผู้คนก็งามวัดวาอารามเด่นตา งามทั้งน้ำใจประชาบ้านเมืองเกลื่อนตาไรนาสมบูรณ์ และตระการโอ้บึงพลานชัย ประดับเมืองไว้ให้งามวิไลผ่อนคลายเสื่อมสูญ น้ำบึงใสช่ำดังน้ำใจคนเพิ่มพูนไม่มีวันแล้งแห้งสูญเพิ่มพูนความรักและสามัคคี ร้อยเอ็ด นี้มีเขตแดนไพศาล แต่ครั้งโบราณเขาขานนามกล่าวเรื่องราวยังมี สุวรรณภูมินั้นคือชื่อแดนแห่งนี้รวมสายเลือดไทยที่มีสร้างแดนแห่งนี้ให้งามวิไล ทุ่งกุลา ร้องไห้กว้างไกลสุดตา กว้างจนกุลาร้องไห้เพราะว่าสุดฝ่าฝันไป ถึงกว้างก็แต่ยังแพ้น้ำในห่วงใจ ที่แผ่กระจายออกไปครอบคลุมอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดเอ่ย
อบจ.ร้อยเอ็ด กับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ
ร้อยเอ็ด
กระผมในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสได้ต้อนรับ ท่าน อธิการบดี มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และคณะ ในการมาทำ เอ็ม โอ ยู บันทึกข้อตกลง ร่วมกันในการเสริมสร้าง ความร่วมมือทางวิชาการ ซึ่งนโยบายการศึกษาถือเป็นนโยบายหลัก ที่ผมได้หาเสียงไว้ในตอนหาเสียง แล้วก็นำมาปฏิบัติในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ในอบจ.นั้นมีโรงเรียนในสังกัดสี่โรง คือโรงเรียนกีฬาของอบจ.ร้อยเอ็ด
มืด
แล้วก็มีโรงเรียนมัธยมอีกสามโรงนะครับ
เพราะว่ามืดผมเคยบอกกับเจ้าอยู่
ก็คือโพธิ์ทอง
เราบ่แก้ไข
พิทยาคมอยู่ที่อำเภอพนมไพร แล้วก็โรงเรียนทุ่งกุลาประชานุสรณ์อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย
แก้ก่อน
โรงเรียนขี้เหล็กพิทยาคมอยู่ที่อำเภออาจสามารถนะครับ เรามีด้วยกันสี่โรง
บอกก็โดนเลยดิครับเพิ่นก็บ่แก้
ล้วนแต่เป็น โรงเรียนมัธยมนะครับ ทั้งสี่โรง ก็ด้วยความดีใจและภาคภูมิใจที่มีท่านอธิการและคณะจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ ให้ความสำคัญกับอบจ.ขึ้นในอนาคต โดยทั้งมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และองค์การบริหารส่วนจังหวัด ร้อยเอ็ดทั้งสองฝ่ายเป็นหน่วยงานของรัฐที่มีภารกิจและอำนาจหน้าที่ในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งเป็นที่มาของการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการในวันนี้ ความสำเร็จในครั้งนี้เกิดจาก การมีส่วนร่วมและความมีน้ำใจของผู้ที่เกี่ยวข้องหลายฝ่าย โดยความร่วมมือร่วมใจดังกล่าวนำไปสู่การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน
ก็ตอบสนอง ทุกๆเรื่อง วันนี้เราเข้าอยู่ multi-rank หรือระดับของ ของยุโรปสหภาพยุโรปที่เขาจัดมหาลัยทั้งประเทศ มหาลัยถ้าจัดรวมเรื่องของการ teaching และ regional engagement เนี่ยเราได้อันดับสองของประเทศไทยนะฮะ แล้วก็มหาลัยกาฬสินธุ์ได้อันดับสิบในภาพรวมของประเทศไทย ซึ่งถ้าเรียงแล้วก็อาจจะมีมหาลัยดังๆก่อนหน้าเราไม่เกินสิบมหาลัยนะครับงั้นผมต้องเรียนว่าอันนี้เราไม่สามารถบอกว่า เราคุยหรือเรา ประชาสัมพันธ์เกินจริง เพราะว่าเราไม่ใช่คนให้คะแนนนะครับงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นผมก็อยากเรียนให้ท่านทราบว่ามหาลัยกาฬสินธุ์ตั้งใจเราเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้เข้าสู่หลักเกณฑ์ได้ยังไง จริงๆแล้วผมคิดว่าหกปีที่ทีมงานของมหาลัยกาฬสินธุ์เริ่มการทำงาน เราวางแผนว่า จะปรับมหาลัยให้เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แทนที่จะบริหารจัดการแบบ
มัน แสงมันเข้าตาเราอยู่
รัฐแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็พยายามทำให้เป็นหน่วยงานเหมือนเอกชน
แม่ เออ มันเฮ็ดให้เราได้มอง
เอกชนหมายถึงเป็นหน่วยงานของเชิงบริษัท
มืด
มี policy ที่ใกล้เคียงนะครับและมีทิศทางเดินแต่อยู่ภายใต้กรอบของระเบียบและกฎหมาย
แม่นบ่ พยายาม แม่น
ที่กำหนดให้เราทำนะครับ มันสิ่งที่มหาลัยอยากจะเรียน
มืดคือเก่าตกลงไปหาหน้าคนก็มืด
ทุกท่านก็คือว่า วันนี้
แสงเราพอแล้วบ่
ถ้าท่านเข้าใจว่ามหาลัยเป็นเพียงสอนนักศึกษาก็คงจะต้องเปลี่ยนความคิดกันใหม่
แสงเวที แสงเวทีบ่ นี้
มหาลัยจะต้องมีทั้งนักศึกษาและผู้เรียน นะครับทำไมผมใช้สองคำนี้ นะนักศึกษาคือกลุ่มที่โรงเรียนสี่โรงเรียนของอบจที่เราคิดว่า อย่างน้อยส่วนหนึ่งก็น่าจะมีโอกาสได้เข้ามาศึกษาที่เราและเราจะให้อะไรกับเขา อันนี้เราก็ต้องเรียนว่า นักศึกษาที่เข้าสู่ระบบนะครับ สิ่งที่เราต้องปลูกฝังแล้วก็ให้กับเขาก็มีสองเรื่องสำคัญที่ผมบอกว่ามหาลัยเกษตรมีพระอยู่สององค์ที่ต้องจัดการให้เกิดระบบที่ดีเหล่านี้ให้ได้คือหนึ่ง ภาษาอังกฤษที่เขาจำเป็นจะต้องใช้กับคนทั้งโลก นะครับ กับอันที่สองก็คือ ไอ ซี ดี แอล Digital ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา มหาลัยเรามีทั้งสองศูนย์ที่มหาลัยและเป็นมาตรฐานสากลใช้ โทอิค โทเฟล ใช้ ไอ ซี ดี แอล เป็นมาตรฐานที่สามารถออกใบ cert ได้ โดยผ่านเกณฑ์สากล อันนี้ก็ต้องเรียนว่าสองอย่างนี้เราก็จับให้ทุกคนขึ้นมาทำนะครับ ถามว่านักศึกษาเดี๋ยวนี้ สนใจที่จะนั่งเรียนหนังสือแบบเต็มที่ไหม ผมก็คิดว่าโลกเปลี่ยนจริงๆ
ขออนุญาตแนะนำตัวที่เป็นตัวที่เกี่ยวกับ ตัว เอ็ม โอ ยู สักนิดหนึ่งว่าว่ามหาวิทยาลัยเตรียมการว่าจะมาร่วมกับทางทางอบจ.อย่างไรนะครับใช้เวลาสั้นขออนุญาตท่านนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่เราคิดว่า Wisdom ปัจจุบันนี้สำคัญมากนะครับแล้วเรา
นี่คือภาพประวัติศาสตร์นะคะ จุดเริ่มต้นของความร่วมมือในการพัฒนาการศึกษาท้องถิ่นของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดและมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการมอบของที่ระลึก โดยท่านประธานพิธีท่าน รองศาสตราจารย์จิรพันธ์ห้วยแสน อธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ ซึ่งทุกคนนั้น ก็มีความภาคภูมิใจนะคะ เมื่อเราได้สวมใส่นะคะ เรียนเชิญท่านรองชาตรีชาประวังด้วยนะคะ ค่ะ เรียนเชิญคณะผู้บริหารค่ะ เรียนเชิญ เรียนเชิญ
ร้อยเอ็ด เพชรงามแห่งแดนอีสาน